สุพรรณบุรี จังหวัดที่ทำงานบูรณาการแบบรุกคืบไปข้างหน้า และขยายเครือข่ายอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อการพัฒนาคนสุพรรณบุรีให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ขบวนองค์กรชุมชนจังหวัดสุพรรณบุรี ให้ความสำคัญและขยายเครือข่ายความร่วมมือ ตั้งแต่การเชื่อมโยงการสำรวจข้อมูลชุมชน การบูรณาการและสร้างการมีส่วนร่วม ในการเชื่อมโยงฐานข้อมูลครัวเรือนเปราะบางในระดับตำบล อำเภอ จังหวัด การร่วมมือระหว่างผู้นำชุมชน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในการขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาและพัฒนาชุมชนท้องถิ่น เช่น การฟื้นฟูสภาองค์กรชุมชนตำบล การสนับสนุนการบริหารจัดการกองทุนสวัสดิการชุมชน การช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยในตำบล การส่งเสริมอาชีพและสร้างรายได้
เราก็จะผลักดันเรื่องของสวัสดิการชุมชนที่เราร่วมมือกัน ระหว่างสวัสดิการกับสภาองค์กรชุมชนเนี่ยเราจะเดินงานไปพร้อมกัน ในเรื่องของคุณภาพชีวิตว่าจะเป็นการดูแลเรื่องซ่อมแซมบ้าน ผู้ยากไร้ผู้สูงอายุ เราได้รับงบต่อเนื่องกันมา สาม ปี แล้วก็เรื่องคุณภาพชีวิตคือสร้างอาชีพสร้างรายได้ ให้กับกลุ่มผู้สูงอายุผู้เปราะบาง ในตำบลของเราทั้ง สิบ อำเภอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเราก็มีการเข้าประชุมกับคณะกรรมการของจังหวัดภาคประชาสังคมเนี่ยจะต้องเข้าไปนั่งร่วมประชุมด้วยทุกเดือน แล้วเรามีอะไรเราก็เสนอในที่ประชุมได้ อันนี้คือสิ่งที่สุพรรณบุรีทำงานมาอย่างต่อเนื่อง
จังหวัดสุพรรณบุรีมีการทำงานร่วมกับหน่วยงานต่างๆ หลายหน่วยงาน อาทิ การขับเคลื่อนงานสวัสดิการชุมชนร่วมกับท้องถิ่น และสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พมจ จังหวัดสุพรรณบุรี งานที่อยู่อาศัยร่วมกับสำนักงานสหกรณ์จังหวัด และหน่วยงานเจ้าของที่ดิน เช่น ธนารักษ์ ชลประทาน ป่าไม้ การขับเคลื่อนแผนพัฒนาระดับตำบล สู่แผนพัฒนาจังหวัด โดยเชื่อมโยงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น พมจ สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงาน และสำนักงานจังหวัด เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายภาคประชาสังคมในการขับเคลื่อนงานร่วมกัน เช่น เครือข่ายป่าไม้พลเมือง และเครือข่าย สสส เป็นการส่งเสริมให้ชุมชนมีความเข้มแข็งในการจัดการตนเอง
ในนามสภาองค์กรชุมชนและกองทุนสวัสดิการชุมชนได้ทำเรื่องของงบประมาณผ่านพอช มาให้กับผู้เดือดร้อนเกี่ยวกับซ่อมแซมบ้านพอเพียง ก็จะมีเครือข่ายองค์การบริหารส่วนตำบลหนองโพ ผู้นำชุมชนทั้งท้องที่และท้องถิ่นมาช่วยเสริมในเรื่องของ วัสดุบ้างแล้วก็จำนวนเงินมาร่วมสมทบ ในการซ่อมบ้านพอเพียงเนี้ยหลังหนึ่งช่วงก่อนไม่เกินหลังละ สองหมื่น บาท จริงๆแล้วก็ไม่พอเพียงนะครับทางชุมชนทางผู้นำชุมชนทาง อบต.พวกนายกพวกสมาชิกตรงนี้เจ้าหน้าที่ก็มันมีส่วนร่วมบริจาคเป็นเงินมาร่วมสมทบ เรามองเห็นได้ชัดเลยนะครับว่า ผู้เดือดร้อนมีความสุขที่ได้อยู่บ้านอย่างคุ้มฟ้าคุ้มฝนมีบ้านอย่างมั่นคงให้ได้อยู่อาศัย
เป็นสังกะสี สังกะสีล้อมรอบเลย แล้วก็ข้างหน้าก็ฝนสาดเข้ามาข้างในตรงเนี้ยอยู่ไม่ได้เลยข้างล่างเปียกหมดเลย ข้างบนก็มีรั่วมั่ง แล้วผมก็เป็นเหมือนทำหน้าที่ช่างคอยทำอย่างเดียว ทำเองได้แต่ส่วนมากไม่ได้จ้างใคร พี่ๆน้องๆมาช่วยกัน ดีขึ้นครับ ก็ดีสบายใจดีอะนอนสบาย มันไม่ต้องกลัวเปียกไม่ต้องกลัวอะไรอย่างเงี้ยตอนหน้าฝนนะฮะ ลมมาหน้าหนาวก็ไม่หนาวมากครับ
นอกจากพัฒนาที่อยู่อาศัยให้ทุกคนมีบ้านที่มั่นคงแล้ว การบูรณาการทำงานในพื้นที่ยังมองไปถึงประเด็นสำคัญอย่างเรื่องขยะ
ก็ก่อนที่จะมีในเรื่องของโครงการชาวบ้านเนี่ยจะขายให้กับรถเล่ซึ่งราคาที่ได้อะค่ะจะกดมากเลยอะค่ะชาวบ้านก็เหมือนกับว่ารายได้มันน้อย แต่หลังจากที่เราเอาโครงการนี้เข้ามาแล้วก็เราก็มีคนที่ว่าไปรับขยะมาเพื่อจำหน่ายตรงนี้ค่ะราคาตรงนี้จะได้มากกว่าชาวบ้านก็ภูมิใจมากกว่าค่ะแล้วก็ขยะก็ที่ได้มาค่ะก็คือส่วนมากจะมาทั่ว แล้วก็มาขายณจุดนี้ที่เดียวค่ะราคามันจะดีกว่า ตรงนี้ค่ะเรามีทีมงานของคณะกรรมการกองทุนขยะที่จะมาทำงานด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทีมอบต.ก็ดีทีมโซนผู้ใหญ่บ้านก็ดีโซนสมาชิกอบต.ก็ดีค่ะทุกหน่วยงานเข้ามามีส่วนร่วมหมดถ้าเราทำหลายคนประสิทธิภาพคุณภาพในเรื่องของการทำงานเนี่ยจะดีมากกว่าบางทีก็ชาวบ้านเนี่ยจะได้ประโยชน์มากกว่าค่ะในเรื่องของการคัดแยกขยะหรือเชิญชวนชาวบ้านให้นำขยะมาขายที่จุดนี้ค่ะก็คือมีส่วนร่วมทุกหน่วยงาน